สมาคมพัฒนาสตรีละโว้ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี จัดกิจกรรมโครงการรักภูษาศิลป์ถิ่นละโว้ ผ้าไทยใส่ให้สนุกเพื่อประชาสัมพันธ์ผ้าทอและยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรี ที่เวทีกลางพระนารายณ์ราชนิเวศน์อำเภอเมืองลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการรักภูษาศิลป์ถิ่นละโว้ผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยมีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี นายกสมาคมพัฒนาสตรีละโว้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดลพบุรี คณะรองแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า จังหวัดลพบุรีได้นำแนวนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ในการน้อมนำพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาสู่การขับเคลื่อนและส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทย ด้วยการเชิญชวนให้ส่วนราชการและพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ได้ใช้และสวมใส่ผ้าไทยในทุกวันและทุกโอกาส เป็นการส่งเสริมให้ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการผ้าไทยได้ผลิตชิ้นงาน ก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ และพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าไทยของจังหวัดลพบุรีให้ทันสมัย ด้วยการออกแบบชุดผ้าไทยให้มีความสวยงามหลากหลายสไตล์ นำไปสู่การส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก เกิดแรงขับเคลื่อนในชุมชน ทำให้ประชาชนในชุมชนสามารถพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้การจัดกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทยตามโครงการรักภูษาศิลป์ถิ่นละโว้ ผ้าไทยใส่ให้สนุกแล้ว ยังจัดให้มีกิจกรรมการประกวดการออกแบบ และตัดเย็บผ้าไทยจากทุกอำเภอของจังหวัดลพบุรี เพื่อส่งเสริมและต่อยอดการพัฒนาการออกแบบตัดเย็บและผลิตชุด ผ้าไทยใส่ให้สนุก จากกลุ่มสตรี กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายของจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการใช้และการสวมใส่ผ้าไทย ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ส่งผลกับจังหวัดลพบุรีอย่างยั่งยืนตลอดจนตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ในการสร้างพลังสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรม หรือซอฟต์พาวเวอร์ สำหรับการจัดเดินแบบผ้าไทยปีนี้ ได้รับเกียรติจากหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน กลุ่มองค์กรส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารจังหวัดแม่บ้านมหาดไทยและนายอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอ เดินแบบผ้าไทยกิติมศักดิ์นอกจากนี้มีการประกวดการออกแบบและตัดเย็บผ้าไทยจำนวน สี่สิบสาม ชุด และการประกวดนุ่งหนุ่มสาวชาวละโว้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วย